สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังนะครับรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสิ่งต่างๆที่เป็นการพูดคุยและก็การศึกษาคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ครับพี่น้องครับอยากจะให้พี่น้องมีส่วนร่วมกับการสนับสนุนนะครับในส่วนของนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับถ้าพี่น้องสนับสนุนเสียงอิสลามนี่พี่น้องก็เท่ากับสนับสนุน Facebook ด้วยสนับสนุน Application ด้วยสนับสนุนในส่วนที่เป็นกิจการของเสียงอิสลามด้วยสนับสนุนยังไงล่ะพี่น้องครับโอนเงินผ่านบัญชีนะครับท่านพี่น้องเข้าสู่บัญชีของเสียงอิสลามเพื่อที่จะใช้ในการนะครับในการบริหารการจัดการสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นองค์ความรู้นะครับที่เป็นเรื่องราวดีๆผ่านบรรดาวิทยากรผ่านบรรดาคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะครับพี่น้องช่วยกันสนับสนุนนะครับในทุกๆเดือนอย่าทอดทิ้งเสียงอิสลามนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เรากลับมาพบกันนะครับกับรายการตัฟซีรุลกุรอานวันนี้สิ่งที่เราจะได้พูดคุยกันนะครับอยู่ในโองการที่233นะครับโองการที่233ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังกล่าวในเรื่องของครอบครัวอยู่เพราะว่าเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆพี่น้องเป็นเรื่องที่เรานั้นไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลยได้เลยนะครับวันนี้เราไปดูกันว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวเอาไว้เป็นอย่างไรกันบ้างเปิดไปที่ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ครับโองการที่233นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม วัลวาลิดาตุยุรดิอนะเอาลาดะฮุนนะฮาวไลนิกามิไลนิ ลิมันอารอดะอัยยุติมมรฎออะตะ วะอะลัลเมาลูดิละฮูริซกุฮุนนะวะกิสวะตุฮุนนะบิลมะรูฟลาตุกัลลัฟุนัฟซุนอิลลาวุสอะฮาลาตุดารวาลิดะตุมบิวาลิดิฮาวะลาเมาลูดุลละฮูบิวะลาดิฮิ วะอะลัลวาริซิมิสลุซาลิกะฟะอินอาราดาฟาซิลัน อันตราดินมินฮุมาวะตะชาวุรินฟะลาจุนะฮะอะลัยฮิมาวะอินอารัดตุม อันตัสตัรดิอูเอาลาดะกุมฟะลาจุนะฮะอะลัยกุมอิซาซัลลัมตุมมาอาตัยตุมบิลมะรูฟวัตตักุลลอฮ์วะอะละมูอันนัลลอฮะบิมาตะมะลูนะบะซีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในโองการนี้ซึ่งเป็นโองการที่ค่อนข้างยาวนะครับถ้าหากว่าพี่น้องได้มีโอกาสได้เปิดนะครับในคัมภีร์อัลกุรอานนี้นะครับถ้าเป็นคัมภีร์อัลกุรอานมุสฮับของ คิงฟาฮัดหรือว่ามุสฮับของอัลมาดีนะหรือว่าอุสมานีเนี่ยพี่น้องจะเห็นว่านะครับโองการอายะห์อัลกุรอานโองการนี้เนี่ยนะครับร่วมครึ่งหน้าทีเดียวเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสังคมในครอบครัวนะครับเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญมากที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรานะครับทั้งผมหรือพี่น้องเองก็ตามเนี่ยเราจะต้องพยายามให้ความสำคัญกับสังคมในบริบทของครอบครัวนะครับไปดูกันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวกันตรงไหนบ้างนะครับวัลวาลิดาตุยุรดิอนะเอาลาดะฮุนนะฮาวไลนิกามิไลนินะครับในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเลยนะครับและนะครับบรรดา มารดานะครับบรรดาบุคคลที่เป็นแม่ทั้งหลายนั้นจะต้องให้นมกับลูกเนี่ยเฮาไลนี่กามิไลนี่2 ปีเต็มๆในโองการนี้กล่าวเอาไว้นะครับเป็นการระบุถึงรอบนะครับหรือจำนวนที่ชัดเจนเลยเฮาไลนี่กามิไลนี่นะครับจะต้องให้นมกับคนที่เป็นลูกเนี่ยจำนวน2 ปีเต็มๆด้วยกันลิมันอารอดะไอยุติมมรฎออะตะในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจะให้เนี่ยให้ครบถ้วนให้นมเนี่ยนะครับครบถ้วนสมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับจะต้องให้นมครบถ้วนสมบูรณ์แบบตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ก็คือ2 ปีนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กำหนดต่อว่าอะลัลเมาลูดิ วะอะลัลเมาลูดิละฮูริซกุฮุนนะวะกิสวะตุฮุนนะหน้าที่ของคนที่เป็นอะไรครับเมาลูดก็คือคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นบรรดาบิดาทั้งหลายนะครับจะต้องนะครับให้ก็คืออะไรครับให้ริซกุฮุนนะปัจจัยยังชีพแก่ พวกนางก็หมายถึงบรรดาพวกบรรดาสตรีหรือว่าบรรดาภรรยานะครับแล้วก็ให้กิสวะตุฮุนนะก็คือเรื่องของบรรดาเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับที่จะต้องมอบอันนี้คือการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนมากจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้นะครับแล้วก็นอกจากจะให้เครื่องนุ่งห่มแล้วให้ปัจจัยยังชีพแล้วเนี่ยนะครับบินมะรูฟก็ต้องให้ด้วยชอบธรรมให้ด้วยดีนะครับเพราะอายะห์กุรอานโองการนี้บังคับใช้ให้กับบรรดาสุภาพบุรุษหรือบรรดาคนที่เป็นพ่อเลยว่าจะต้องให้กับภรรยาให้กับลูกๆให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคนที่เป็นภรรยาก็จะต้องให้นมกับลูกเนี่ย2 ปีเต็มๆนะอันนี้คือสิทธิของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ถูกกำหนดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อนะครับ นะได้กล่าวต่อว่าอย่างไงพี่น้องครับลาตุกัลละฟุนับซุนนะครับไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่ถูกบังคับนอกจากอะไรอิลลาอุสอาฮานอกจากชีวิตนั้นจะมีความสามารถก็สรุปง่ายๆก็คือไม่มีการบังคับในชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่มันมากเกินความสามารถของชีวิตนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อลาตุดอรวาลิดะตุมบิวะลาดิฮานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับบอกว่ามารดาก็อย่าได้ไปสร้างความ เดือดร้อนสร้างอันตรายนะครับให้แก่บุคคลที่เป็นอะไรครับบุคคลที่เป็นสามีนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อวะลาเมาลูดุลละฮูบิวะลาดิฮีนะครับและบรรดาบุคคลที่เป็น พ่อของลูกๆก็ได้อย่าได้ไปพยายามสร้างความเสียหายหรือพยายามสร้างความเดือดร้อนให้แก่บรรดาบุคคลที่เป็นภรรยาวะอะลัลวาริซิมิสลูซาลิกาเนื่องด้วยจากลูกของเขานะครับแล้วก็หน้าที่ของ สิ่งต่างๆที่ถูกกล่าวเอาไว้ในครอบครัวเนี่ยเป็นหน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุเอาไว้ชัดเจนมากพี่น้องไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นสามีไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นภรรยานะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับผมนะฟาอินอารอดาฟาซิลันอันตรอดินมินฮุมาวะตะชาวุรินฟะลาจุนะฮะอะลัยฮิมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวต่อนะครับและถ้าหากว่าพวกเจ้าประสงค์นะครับที่จะให้อะไรครับให้มีแม่นมสักคนหนึ่งนะครับ คำว่าตัสตัรดิอูนะครับหรือว่า ฟาซิลันอันตรอดินมินฮุมาวะตะชาวุรินนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับ ถ้าหากว่าทั้งสองเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะดูคำศัพท์ให้ตรงสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ฟาอินอารอดาพี่น้องดูนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปนะฟาอินอารอดาฟาซิลันอันตรอดินนะครับ และหน้าที่ของคนที่เป็นอะไรครับคนที่เป็นทายาทของ คนที่เป็นทายาทก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นะครับพี่น้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องจะงงนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะงงนะครับไปดูตรงคำว่าวะอะลัลวาริซิมิสลูซาลิกาสำหรับบุคคลที่เป็นทายาทคำว่าวาริซินนะครับหรืออัลวาริซีนี่หมายถึงคนที่เป็นผู้ที่เป็นทายาทนะครับก็หมายถึงบรรดาลูกๆนั่นแหละครับหน้าที่ของบรรดาลูกๆหน้าที่ของคนที่เป็นทายาทที่จะได้รับมรดกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับว่าวาริสหมายถึงผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้ที่จะได้รับมรดกก็เช่นเดียวกันนะมีหน้าที่เช่นเดียวกันมิสลูซาลิกาจะต้องทำดีกับคนที่เป็นบิดามารดานะครับฟาอินอารอดาฟาซิลันอันตรอดินมินฮูมานะครับเนื่องด้วยจากลูกๆของเขาเนี่ยมีหน้าที่นะครับจะต้องนะ ที่จะต้องเลี้ยงดูแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าทั้งสองเนี่ยนะครับหมายถึงบุคคลที่เป็นพ่อบุคคลที่เป็นแม่เนี่ยต้องการที่อยากจะเลิกนมหรือว่าอยากจะหย่านมนะครับอันตรอดินมินฮูมาวะตะชาวุรินฟาลาจูนาอะลัยฮิอิมานะครับอันเนื่องมาจากว่าความพึงพอใจแล้วก็การปรึกษาหารือซึ่งกันและกันในระหว่างบิดากับมารดาเนี่ยนะครับทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็อันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟาลาจูนาฮะอะลัยฮิมาไม่เป็นความผิดแต่อย่างใดไม่มีบาปแต่อย่างใดสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับอันนี้ก็คือการปรึกษาหารือระหว่างคนที่เป็นบิดาแล้วก็มารดาในการที่จะหย่านมให้กับลูกๆของเขาเนี่ยนะครับก่อน2ปีตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้นะครับวะอินอารัตตุมอันตัสตัรดิอูนะครับนี่แหละตรงนี้แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อนะครับถ้าหากว่า นะครับมีประสงค์นะต้องการอยากจะให้มีตัสตัรดินะครับหมายถึงผู้ที่ให้นมนะครับหรือประสงค์อยากจะให้มีแม่นมนะครับเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้นมบุตรเนี่ยนะครับ เอาลาดะกุมฟาลาจูนะฮะอะลัยกุมนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นบาปใดๆแก่ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอิซาซัลลัมตุมมาอาตัยตุมบิลมะรูฟนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อกล่าวว่าเมื่อเจ้านะจะได้มอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่พวกเจ้าให้นะครับให้กับบรรดาบุคคลที่เป็นค่าตอบแทนนะครับให้กับแม่นมเนี่ยนะครับโดยชอบธรรมด้วยกับความดีเนี่ยวัตตะกุลลอฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดแล้วก็อะไรครับพึงทราบเถิดว่าละมูอันนัลลอฮะบิมาตะมะลูนะคอบีร อินนัลลอฮะบิมาตะมะลูนะบะซีรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดพึงทราบเถิดว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรง ทราบทรงเห็นสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้กระทำเอาไว้นะครับในโองการนี้เป็นโองการที่พูดในเรื่องของการให้นมแล้วก็การเลี้ยงดูบุตรนะครับซึ่งนักวิชาการมุฟัสซิรินก็กล่าวเหมือนกันนะครับอธิบายเช่นเดียวกันเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิบนุญะรีรอัตตบารีก็ได้กล่าวไว้ในตำราตัฟซีรของท่านบอกว่าอันโองการเนี่ยเป็นโองการที่นะครับให้มีการ ระบุแล้วก็บอกในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการให้นมเด็กนะครับแล้วก็ระยะเวลาของการให้นมบุตรนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะมีการจ้างแม่นมนะครับจ้างแม่นมหรือให้แม่นมนะครับมาทำหน้าที่ในการให้นมบุตรแทนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยการตกลงซึ่งกันและกันระหว่างบุคคลที่เป็นสามีแล้วก็เป็นภรรยานะครับแล้วก็ในเรื่องของอันตรายนะครับในเรื่องของการไม่ทำอันตรายให้ซึ่งกันและกันเอามาดูรายละเอียดครับพี่น้องครับในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเป็นข้อแนะนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับบุคคลที่เป็นมารดาหรือว่าเป็นแม่ของเด็กนะครับที่จะให้นมกับลูกๆของนางเป็นระยะเวลา2ปี2ปีเนี่ยนะครับไม่ใช่2ปีธรรมดานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกล่าวเอาไว้ชัดเจนในช่วงท้ายนะครับของวรรคนี้ก็คือเฮาไลนี่กามีไลนี่2ปีแบบบริบูรณ์ด้วยนะครับเป็น2ปีที่จะต้องให้นมกับคนที่เป็นลูกนะครับแล้วก็ นะถ้าใครที่จงใจหรือฝ่าฝืนในการที่จะไม่ให้นมบุตรเนี่ยอันนี้มีความผิดนะครับสำหรับบุคคลที่เป็นแม่ทั้งหลายนะครับเพราะนี่คือหลักเกณฑ์และเป็นหลักการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถ้าหลังจาก2ปีแล้วเนี่ยนะครับศาสนาไม่ได้บังคับนะครับหลังจาก2ปีแล้วเนี่ยศาสนาไม่ได้บังคับก็ถือว่าเป็นการพ้นฟัรดูสำหรับบุคคลที่เป็น มารดาหรือว่าเป็นแม่นะครับแต่ มันมีความเห็นที่แตกต่างกันบอกว่าเอาแล้วก็แม่บางคนเนี่ย ให้นมไม่ถึง2ปีล่ะอันนี้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถเพราะอะไรครับอายะห์อัลกุรอานโองการหนึ่งที่เราได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับในโองการนี้ ลาตุกัลละฟุนัฟซุนอิลลาวุสอาฮาไม่มีการบังคับ นะครับไม่มีการบังคับในชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่มันยากเกินความสามารถของเขาดังนั้นนะครับพี่น้องก็คงจะเข้าใจได้ว่าถ้าหากว่าแม่คนไหนที่ให้นมบุตรไม่ถึง2ปีอันเนื่องมาจากมีอุปสรรคน้ำนมหมดหรือนะครับจะล้มป่วยจะเจ็บป่วยอย่างไรก็ตามมีอุปสรรคอันใดอันเนี้ยศาสนาไม่บังคับอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้พูดถึงในสภาวะปกติสำหรับคนเป็นแม่นะครับที่ไม่ได้มีอะไรเลยนมก็ยังมีน้ำนมก็ยังเหลือเฟือนะครับร่างกายก็สมบูรณ์นะครับแต่ว่าไม่อยากที่จะให้นมลูกเนี่ยนะครับปั๊มนมทิ้งปั๊มนมทิ้งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ นะครับไม่ให้นมลูกกินอย่างนี้อันตรายนะครับแล้วก็ถือว่ามีความผิดด้วยนะเพราะในโองการนี้เป็นโองการที่ชัดเจนที่บรรดานักมุฟัสซิรีนเนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนเลยว่าอันนี้คือฮุกกลมจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับคนเป็นแม่ที่จะต้องให้ลูกเนี่ยดูดดื่มกินน้ำนมจากนางเนี่ยนะครับให้ครบ2ปีโดยที่ไม่มีอุปสรรคอันใดถ้าหลังจาก2ปีไปแล้วเด็กคนไหนจะกินต่อไม่กินต่ออันนี้ก็ไม่ได้เป็นความผิดแต่อย่างใดนะครับ2ปีเท่านั้นที่ศาสนาได้ระบุเอาไว้นะครับท่านอิหม่ามอัตติรมิซีนักบันทึกหะดีษอีกท่านหนึ่งนะครับได้นะครับ กล่าวในเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในบทที่ว่าด้วยเรื่องของการให้นมเด็กๆนั้นนะครับไม่เคยถูกห้ามในขณะที่เด็กนั้นอายุยังน้อยนะครับก็คือไม่เกิน2ปีนะครับไม่มีการห้ามนะครับมีรายงานจากท่านอุมมุสลามะห์นะครับได้กล่าวบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ครั้งหนึ่งนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องลองไปดูคำของท่านรอซูลนะครับลายุฮัรริมุมินัรรอฎาอิอิลลามา ฟาตะกออัลอัมอะนะครับอัลอัมอะพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายฟิสซัดยีวะกานะกับละ ฟีตอมีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ายังไงครับการให้นมนะครับ จะถือว่าส่งผลให้เกิดอะไรครับความสัมพันธ์นะท่านนบีบอกนะครับ ท่านการให้นมเนี่ยจะทำให้เกิดความสัมพันธ์นะครับลายุฮัรริมุมินัรรอฎาอิอิลลามาฟาตะกอลอัมอะนะครับการให้นมนั้นจะถือว่า ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์นะครับก็คือ นักมุฮัดดิซีนบอกตรงเนี้ยหมายถึงนะครับเป็นการห้ามการแต่งงานหมายถึงอะไรล่ะครับ ลูกเนี่ยยัง2ปีอยู่เลยนะครับยัง2ปีอยู่เลยเพื่อที่จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นแม่กับคนเป็นลูกเนี่ยหรือเขาอาจจะมีการหย่าจากสามีเดิมมาแล้วเนี่ยนะครับการที่ยังสิทธิ์ในการให้นมลูกเนี่ยเป็นการห้ามในการที่จะ ผู้หญิงคนนี้จะไปแต่งงานกับสามีใหม่นะครับก็คือนะครับนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้แล้วก็อีกในหนึ่งพี่น้องครับการให้นมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการห้ามด้วยเหมือนกันสมมุติว่าลูกของผมเนี่ยนะครับไปดื่มนมของผู้หญิงคนหนึ่งคนใดเนี่ยก็เท่ากับว่าลูกของผมเนี่ยก็เป็นลูกของคนคนนั้นด้วยการแต่งงานระหว่างลูกของผมกับลูกของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลยถือว่าเขาเป็นพี่น้องร่วมน้ำนมกันนะครับตรงนี้แหละท่านนบีจึงห้ามเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั่นก็คือการที่ได้ดื่มปริมาณน้ำนมที่ท่านนบีบอกเนี่ยนะครับบอกว่ามาฟาตะกอนอัมอาฟิสซะดยีปริมาณที่ทำให้ทารกได้ดื่มนมจนกระทั่งอิ่มนะครับในช่วงระยะเวลาของการให้นมเนี่ยว่าคานะกับละ ฟิตอมีนะครับบอกว่าก่อนที่เขาจะหย่านมนะก่อนที่เขาจะหย่านมไปกินนมของผู้หญิงคนอื่นเนี่ยถือว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ด้วยลูกของผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถที่จะแต่งงานกับลูกเราได้เพราะถือว่าเป็นพี่น้องร่วมน้ำนมกันนะครับดังนั้นนะครับในตำรับตำราของศาสนาอิสลามเนี่ยได้กล่าวนะครับบอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่อยู่ในระดับฮะซันซอฮีฮ์แล้วก็ได้ถือปฏิบัติกันมานะครับในอายุของบรรดาซะลาฟุสซอและนักวิชาการส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เจาะตลอดจนบรรดาอัครสาวกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่านี่แหละเป็นช่วงระยะเวลาอายุที่อ่อนกว่า2ปีเด็กที่ยังมีอายุ2ปีเนี่ยพี่น้องครับเด็กที่ยังมีอายุ2ปีเนี่ยนะครับไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะนะไปแต่งงานกับแม่ของเด็กหรือว่าไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับในการที่จะนะครับ เราเนี่ยนะครับจะไป ข้องเกี่ยวกับเขาเรียกแม่นะครับที่ยังให้นมบุตรอยู่นะครับ ตรงนี้เองนะครับอายุที่เด็กนักวิชาการบอกว่าเด็กที่ยังอยู่อายุในช่วงของ 1-2 ปีนะครับเป็นช่วงที่จะต้องอยู่กับแม่หลังจาก2ปีบริบูรณ์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นที่ต้องห้ามแต่ประการใดนะครับแล้วก็การดื่มน้ำนม ร่วมกันเนี่ยก็เช่นเดียวกันเป็นที่ต้องห้ามในการที่จะไปแต่งงานนะครับกับ ลูกสาวของแม่นมคนนี้นะครับเป็นที่ต้องห้ามในการที่จะไปแต่งงานกับแม่นมคนนี้ก็แต่งไม่ได้ถึงจะเป็นคนอื่นก็ตามนะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้นะครับดังนั้นพี่น้องครับมันมีรายละเอียดอีกนะครับบางประการที่เราจะต้องรู้แล้วก็จะต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งต่างๆที่บรรดานักวิชาการได้ บอกกล่าวแล้วก็เตือนกันมานะครับว่าถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆนั้นมันจะดูเป็นเรื่องธรรมดาในทัศนะในสายตาของพวกเราเราจะไปจ้างแม่นมมาเลี้ยงลูกของเรานะครับแล้วก็จบกันมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีฮุกกลมมันมีบทบัญญัติทางด้านศาสนาที่พวกเราทุกคนจะต้องพยายามนะครับทำความเข้าใจกันให้มากๆนะครับดังนั้นพี่น้องครับ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการหยิบยกหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ บอกว่านบีเนี่ยนะครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสั่งใช้ให้บรรดาบุคคลที่เป็นมารดาคนที่เป็นแม่เนี่ยจำเป็นจะต้องให้นมลูกในช่วงระยะเวลา2ปีด้วยกันตามนัยยะแห่งอัลกุรอานที่ได้กล่าวที่ได้ระบุเอาไว้แล้วก็ในหะดีษบทนี้นะครับมีนะครับท่านบารออิบนุอาซิบนะครับบอกว่าเมื่อท่านอิบรอฮีมหรือว่าลูกชายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านนบีได้กล่าวว่ายังไงอินนะบะนีนะครับมาตาฟิสซะดยีแท้จริงลูกของฉันเนี่ยเสียชีวิตยังอยู่ในสภาพที่อะไรครับยังเป็นเด็กที่ยังดื่มนมอยู่ในการดื่มนมอยู่นะครับอินนะละฮูมุรดิอันฟินญันนะตีแท้จริงสำหรับเขาจะมีแม่นมอยู่ในสวรรค์คือเด็กที่เสียชีวิตไปในสภาพที่ยังดื่มนมแม่อยู่เนี่ยนะครับขวบ1ขวบไม่เกิน2ขวบเนี่ยนะครับแล้วนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเด็ก ที่เสียชีวิตในขณะที่ยังดื่มนมแม่เนี่ยเขาจะมีแม่นมที่อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็มีรายงานสนับสนุนนะครับมาจากท่านดารุกุตนีนะครับบอกว่ายังไงครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษที่มีความคล้ายๆกันนะครับละยะฮรุมุมินัรรอฎออิอิลลามา กานะฟิลฮาวไลนิไม่เป็นที่ต้องห้ามจากการดื่มนมนะครับนอกจากจะปรากฏว่าอยู่ในช่วง2ขวบนะครับนอกจาก2ขวบนั่นเองก็คือ2ขวบนี่เป็นวาญิบนะครับ2ขวบนี่เป็นวาญิบนะครับแต่ถ้าหากว่าหลังจาก2ขวบหรือ2ปีไปแล้วนะครับก็ถือว่าไม่เป็นที่ต้องห้ามแต่อย่างใดนะครับผมนะครับนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการก็ได้หยิบยกมาบอกว่านะห้ามไม่เป็นที่แต่งห้ามในตรงเนี้ยก็หมายถึง นะครับไม่เป็นที่ต้องห้ามเนี่ยนะครับหมายถึงนะครับห้ามในการแต่งงานในขณะที่อะไรครับในขณะที่ ยังอะไรลูก ยังดูดนมอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าหลังจาก2ปีไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นที่ ต้องห้ามแต่อย่างใดนะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยู่ในรายงานที่บรรดานักวิชาการได้บันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็มีอยู่ในนะครับหะดีษนะครับอีกบทหนึ่งนะครับของ ท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้กล่าวเอาไว้นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้รายงานหะดีษบทนี้เอาไว้นะครับว่ามาคานะบะดัลฮาวไลนิฟาไลซะบิชัยอินและหลังจาก2ขวบแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะครับหลังจาก2ขวบไปแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับดังนั้นนะครับการดื่มนมของเด็กที่เป็นวาญิบสำหรับคนเป็นแม่2ปีด้วยกันนะครับอันนี้อย่าละเลยนะครับเพราะว่าเขามีผลเรื่องของการวิจัยเรื่องของการค้นคว้านะถึงคุณค่าของน้ำนมเนี่ยน้ำนมของแม่เนี่ยนะครับ เป็นน้ำนมที่เขาบอกว่ามีสารอาหารเหมาะสมกับมนุษย์มากที่สุดนะครับอาจจะไม่ได้มีสารอาหารมากมายมหาศาลอะไรแต่เป็นน้ำนมที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับเด็กนะครับไม่มีน้ำนมไหนบนโลกใบนี้ที่จะมีคุณค่าและเหมาะสมไปกว่าน้ำนมของแม่อีกแล้วดังนั้น นะครับก็บอกกับท่านพี่น้องเอาไว้ใครที่มีลูกนะครับใครที่มีลูกใครที่มีบุตรอยู่ในขณะนี้ก็พยายามนะครับ อดทนอดกลั้นนะอย่าไปเลิกนมอย่าไปหย่านมนะครับของลูกตัวเองในขณะที่ยังไม่ครบกำหนดนะครับให้กินไปเถอะหรือพี่น้องท่านใดที่มีนมมากๆนี่พี่น้องก็สามารถเดี๋ยวนี้เขามีพัฒนาการมีถุงใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับถุงเนี่ยบีบเขาเรียกว่าอะไรครับเก็บน้ำนมบีบน้ำนมออกจากของมารดานะครับแล้วก็ไปใส่แช่เอาไว้ในตู้ในช่องฟิตพี่น้องครับสามารถอยู่ได้เป็นปีๆนะครับครึ่งปีด้วยกันอย่างน้อยๆดังนั้นนี่คือคำแนะนำที่นะครับอยู่ในหลักการของอิสลามและมันก็สอดคล้องกับหลักการธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ฝากเอาไว้นะครับกับคุณแม่ทุกๆคนนะครับที่ ดูรายการนี้อยู่นะครับหวังว่าคงจะได้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับจากลากันด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้นะครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air